บ่เคยหลาลงก่อนเจ้า
อ๋อโต มันสิบ่ถึกอันคนสิบ่ถึกไม้ประตู เอ็ด พี่น้องเนาะ ตัดภาพมามื้อนี้ก็ตอนบ่ายๆแก่ๆอีกแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านอาดอมเด้อพี่น้องเนาะ เสียงฟ้าห้องแซวแซวอยู่พี่น้องโอ้โต ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลย เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศจังซี่ก็ คิดฮอดยามไร่ยามนา หว่านข้าวตกกล้าพี่น้องเนาะ ใกล้เลยเด้นี่เนาะใกล้เข้ามาแล้วสิได้เฮ็ดไร่ใส่นาอีกแล้วพี่น้องเนาะ หากะเกี่ยวไปเมื่อกี้นี้พี่น้องเนาะ <laughs> อ่าเนาะ เอ้ามื้อนี้เฮาก็โอ้ฟ้าห้องแห้งแท้นี่เฮ้อ โอ้ยฟ้าครึ้มมัวมองมาก็เป็นหวัดเข้าแล้วพี่น้องเนาะทางบ่เพิ่งก็ได้ อ่าเนาะ โอ้เดินเพิ่นก็ใหญ่อยู่ได้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ก้าวย่างเข้ามาทางบ้านอาดอมพี่น้องเนาะ สามก๊กสามเคยคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะอ่า ตีนภูตีนเขาพี่น้องเนาะทางและเซโปนทางนั้น บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ้าวทางบ่เพิ่งก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อนึงก็แล้วกันพี่น้องเนาะ อ่ายินดีต้อนรับเข้าช่องบ่าวเพิ่งเคยหล่าเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะทางเฮาก็สิเข้ามาพบมาพ้อทาง น้องดาราเนาะทางบ่าวเชียงเพิ่นก็ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วแหละพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นอีกพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละบ่มีหยังมีแต่ข้าวต้มขนมกับนม เนาะ อ่าอยู่เฮือนซ่านเพิ่นนี่มีอยู่เจ็ดคนนะพี่น้องเนาะในครอบครัวเฮือนเพิ่นอยู่นี่เนาะอ่า ทางเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมกันพี่น้องเนาะเสียงฟ้าก็ฮ้องบึ้มบึ้มแล้วพี่น้องเนาะ เนาะ เสียงฟ้าฮ้องแซวแซวเนาะเสียงกะโหลงงัวก็ก้งกิ้งก้งกิ้งกินหญ้าพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะทางเฮาพุ่นแหละพี่น้องเนาะเว้ากันหลายอย่ากันห่างฟ้าฝน สิห้ำหัวเอาจะหน่อยพี่น้องเนาะ พบพ้อกัน ทางบ้านอดอมเนาะบ้านน้อง ดาราชื่อเพิ่นโอ้บักพร้าวหน่วยใหญ่ดีนี่พี่น้องเนาะ อ้าวโธ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เนาะ ทางในจากน้ำสิหลายหรือจังใดก็บ่ฮู้พี่น้อยเนาะจักมื้อต้องลองเบิ่งแล้วแหละนี่ <laughs> บ่เพิ่งเห็นหยังก็มีแต่สิกินอย่างเดียวพี่น้อยเนาะ นี่ทางครอบครัวน้องเพิ่นพี่น้อยเนาะ อ่า โอ้
ถ่ายคลิปแล้วก็พี่น้องเดี๋ยวฟ้าลงมาเด้อ
อ้า วพี่น้อยเนาะ
เดี๋ยวฟ้าโยนกันลงมานี่นะพี่น้องเนาะ
อ้าวพี่น้อยเนาะ
อ่า
ทางบ่าวบุญสารวัตรก็เข้ามาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่น
ติดโหมดเครื่องบินไปเด้อบ่าวเคยหลาเด้อ
เนาะ <laughs> โดยโดยเนาะ
อ่า
สบายดีเด้อน้องเด้อโดยสบายดีทั้งตู้แม่เนาะ
สบายดี เออ
อืม
อ่าตัวเสียงยังได้ตึมตึมอยู่ลุ่มพู
เป็นซักผ้า
อ๋อตัวสักผ้าลึกอันหายเครียดไปเชียงเดตั้งต่ำต่ำพี่น้อยเนาะ <laughs> อ่าตัว
คลองน้ำบ่หรือว่าเป็นห้วย เป็นห้วยบ่
อื เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็อาบังบ่นี่
เออบ้าง
อืม
<laughs> อันนี้เด้ใช่ไหมผักหยังนี่ผักหยังน้องเพิ่นเอิ้นบ้านบ้านบ้านน้องเอิ้นว่าผักหยังก็
กล้วยก็ไปค่อยปูด
กล้วยปูด
ผักกูด
เออ
บ่แม่น
ผักกูดบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นผักกูดได้นี่เนาะ
กล้วยกล้วยกูดบ่
<laughs> เนาะ
เจ้าบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่
อ้าโธ่โซลาร์เซลล์เพิ่นก็สั่นอยู่พี่น้องลมแรงๆนี่คือสิปลิวไปเนาะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลย อืม ตั้งแต่เราใหญ่มานี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่แม่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่
อันอันเรียนเต้มาชัวบักอยู่แตเรียนเยอะ
หือ
ว่านี่บาดนี้แม่เจ้าว่าแนวใดลูก
<laughs>
แม่บ่รู้คือกันเอ้า
อืมทางเราก็เข้ามาครั้งแรกพี่น้องเนาะทางบุญน่าจะเคยเข้ามาอยู่บ่บุญเจ้า
บ่ยังบ่เคยเคยมาเข้ามาอยู่บ้านแต่ว่าบ่เคยืถ่ายทำน้องเพิ่นน่ะนะ
ครั้งแรก อ ม โดยเนาะ
อืม
อ่าทางว่าเพิ่นก็ฮักก็เข้ามาครั้งแรกเด้อพี่น้องเนาะ
อันนี้นะแม่อยู่นำกันมีลูกหกคนเนาะ
เออ
พ่อเด้ซะ
พอเจอผู้ใจ
พ่อจะไปไส
พอเสีย
พ่อเสียแล้ว
อาจีดแล้วอะเนาะ
อ๋อพ่อ
ขออนุญาตนั่งนำเนาะ
พ่อเสียแล้วเสียแต่โดนแล้วบ่
อันนี้อัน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 นี้หน่อ
อ๋อพ่อพ่อเราก็เสียนี่
หน่อหน่อขมบ่หรือหน่อข่านี่
อ๋อ
หน่อข่าบ่แม่
สองเดือนพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เออ
หน่อข่าเนาะ
เออ
อืม
ลวกกินกับแจ่วแซ่บเด้อพี่น้องเนาะ
เออ
เราเพิ่งมากินอยู่
เราเป็นหยังคือเสีย
เห็ดปวก
เราเป็นไข้หรือเป็นหยัง
ไอ้ลูนี่
เจ็บขาอื
หือ อือ
มเป็นบวมขาเป็นมาหลายปีแล้วบ่เป็นแต่โดนบ่
โดย
อืมไปเจ็บขาบ่เซาแล้วก็เฮ็ดให้เสียชีวิตเนาะ
อ่ามา ให้พี่น้องฟังเสียงน้องหลาเพิ่นก่อนน้องน้องหลาอันขออนุญาตปิดไมค์ใส่นำแหน่เนาะอึ๊บเอาเนาะ
โอ้ยเนาะก็เลยแม่กับน้องนี่เลี้ยงทั้งพี่ลูกเนาะห้าคนเนาะ
อยากฟังเสียงน้องเพิ่น
โดย
ลูกหลาเจ้าจักจักปีลูกหลาเจ้า
โดย
จักปีลูกหลาไปไสเบิดซะ
มันไปลิ้น
ไปเล่นเบิดเนาะ
โดย
อ๋อแสดงว่ามีแต่อ่าลูกกับเจ้าเนาะอยู่นี่ในเรือนหลังนี่เนาะ
เออ
เหลืออยู่เจ็ดคนเนาะ
เออ
เจ็ดทั้งแม่
เออ
อืมผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคนลูกอ้ายน้องเจ้า
ผู้หญิงสาม
ผู้หญิงสาม
ผู้ชายสาม
ชายสามอ๋อ
หญิงสามชายสามรวมแม่คนหนึ่งก็เป็นเจ็ดพี่น้องเนาะบ่อนพักบ่อนเช่าเพิ่นเด้ซะเนาะ
อันนี้น่ะเรือนเจ้าเองเนาะ
เออ
อื
อืม
มแบบ
ดอกเชื่อเชราดอกอัดละ
เออๆเรือนเพเรือนเพแล้วก็ดินดอนตอนหญ้านี่ก็แม่นของเจ้าบ่
ในเชราใน
บ่ดินนี่ก็ของเจ้าบ่
เออ
โดย
เออเป็นของเจ้าเองเนาะบ่ได้บ่ได้มาอาศัยนำเขาอยู่เนาะ
โดย
เป็นดินเจ้าเองดินแม่เจ้าเองเนาะอืมกว้างบ่ดินเจ้ากว้างบ่ฮอดไสแหน่ล่ะกว้างฮอดไสดินเจ้าฮอดไสดอกฮอดภูบ่
โดย
ฮอดรั้วพูแคมห้วยมาเลยบ่
โดย
ถ้าไปทางเทิงน่ะฮอดไสบ่ฮอดบ่รถบ่รถน่ะ
หนึ่งงานสด
บักกงม่วงนี่
โดย
อ๋อ
อืมก็กว้างเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะ
อืม โอ้พ่อเสียชีวิตแล้วพี่น้องเนาะเป็นเสาหลักเสาเรือนเสาซานเพิ่นว่าเสียชีวิตไปแล้วคือมีแต่เจ้าได้เลี้ยงน้องเนาะแต่ละมื้อเจ้าไปไสลูกไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ
โดย
ฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
สอนปลา
ไปสอนปลา
โดย
แล้วก็หาหน่อไม้มานี่มาขายแล้วมาแกงกิน
มาแก้
มาแกงกิน
โดย
อืมไปหากับหมู่ได้มาส่ำนี้บ่หาไผหามันบ่ลูกนี่
โดย
อื
เพิ่นมีหอยนำเด้อพี่น้องเนาะ
ม อืมอืมอืม
เอ้าทางอ้ายเข้ามาก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนน้องอ้ายทางอ้ายก็สิเอาขนมให้น้องกับนมเด้อน้องหล่าเด้อ
อืม
โดย
มีขนมกับนมเด้อเอ้า
ขอบใจ
โดยเนาะโดยโดยโดยเอา
เจ้าขอบใจ
โดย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 โอ้ยว่ายงามเลยพี่น้องเนาะอ่า
เอาเอาเอาไปก่อนเนาะ เนาะอ่าทางเราเข้ามาครั้งแรกพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าขนมนมเนยติดรถติดรางมาก็มอบให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเนาะ
อืมฝนฟ้าฝนก็อากาศสิลงมาล่ะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวบุญก็มีแนวสิมาให้เด้อมื้อนี้เด้ออ่
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
าขออนุญาตให้นะบุญพาบุญเข้าไปในเรือนเบิ่งแหน่ได้บ่
โดย
ไป
อยากเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเนาะไปหาภาพ
อืม คือว่าเรือนซานบ่มีหยังเลย
อึบอึบอึบค่อยๆได้บ่บุญเจ้านะ
ฮะ
ค่อยๆได้ค่อยๆได้ค่อยๆยังวะ เนาะ
เรื่องเนาะ
ว่าบุญเพิ่นลุกขึ้นนี่จนสั่นพี่น้องเนาะ
อืมเพิ่นดังฟืนดังไฟอยู่ใน
เฮือนซานเพิ่นพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นดังฟืนดังไฟอยู่ไสซะอยู่ลุ่มบ่อืมกีตาไฟก็อยู่นี่เนาะ
กินข้าวแล้วก็มีแล้วเนาะ
อึบโอ้เนาะผ้าห่มเสื้อสาดหมอนมุ้งเด้ซะนี่
ผ้าห่มประเภทนี้ส่ำนี้บ่ลูก
โดย
อืม
อืมมีแต่ซ้ำนี่
อืม
ประตูเพิ่นก็บ่มีแนวปิดซ้ำบ่จักนี่
ฝนตกนี่มันบ่รั่วบ่นาง
ลมลม
บ่
พะเข้ามาทางนี้พี่น้องเนาะ
ฮะ
หัว
รั่วเบิดเลย
โดย
นี่ละ
อืม
อันนี้เป็นเป็นหยังเป็นสาดบ่เพิ่นเอาไม้เฮ็ดสาดเด้อพี่น้องเนาะ
พระก็มาเบิดแล้วแถวนี้เนาะชุมเจ้าอยู่อยู่ไสเวลาฝนตกน่ะ
เออ
อยู่นี่ล่ะ
ใน ในที่เป๊ะเป๊ะนางโยเนี่ยในระใน
พากัน พากันคดอยู่นี่เลย
โดย
อืมพ่อแม่เจ้าเว้าเว้าความลาวบ่ไปบ่ได้บ่ได้บ่
เออ
เจ้าฟังได้บ่ฟังออกบ่อืมเราฟังบ่ได้เจ้าคือเว้าเป็นซะลูกฮะเจ้าคือเว้าความลาวเป็นซะ
<laughs>
อืม
เนาะวัยรุ่นรุ่นใหม่เพิ่นพี่น้อง
ฮะ
ไปเรียน
เอ้ย
ไปเรียนบ่
โดย
เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
โดย
อยู่ฮอดปใดลูก
ปสาม
เออฮอดปสามเข้าโรงเรียนอยู่
อืม ยังอ่านอ่านออกเขียนได้อยู่บ่เนาะ
อืม
บ่เป็น
อ่านบ่เป็นแต่
บ่เป็น
บ่เป็น
ว่าเว้า
แต่ว่า
อ่าน
บ่เป็นอ่านเขียนได้บ่
โดย
เขียนเขียนชื่อเจ้าของได้บ่เขียนชื่อน้องเอง
<laughs>
เป็น
ได้บ่เขียนบ่เป็น
เป็น
เป็น
มีแต่มีแต่ว่าเว้าความลาวเป็นซื่อๆนะ
อืมโดยโดยโดยเนาะ
อ่ะพอได้เว้าไปนำหมู่นำคู่ไปโรงเรียนนั่นแหละอ่า
ปอตู้ฟ้าฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าจ๋านะลงมาเอาเครื่องของนั่นนะบ่าวก่อนมา
ไปไปไปเนาะ
ไปยอมใหญ่คนตกไปพี่น้องโอ้มาแล้วเด้อ
เนาะ
โอ้ ไปยอมกระทั่งนี่พี่น้องเลย
เนาะ เอ๊ะทันอยู่บ่บาทนี่มาแล้ว
ลงมาลงมา โอ้โอ้
โอ้โอ้บักเผาเผาห่าวบ่เนี่ย
ไอ้บ้องเข้าโอ้ตกเข้าเฮือนเด้อ
ฝนมาแล้วพี่น้องเนาะ เฮ้บ ย่านนี่ข่อยบักพร้าวสิหล่นใส่หัว อ๋อโต พี่น้องเอ้ย อ๋อลมแห้งเนี่ยเด้อพี่น้องเฮ้ยบักม่วงตกแล้วพุ่น
ลูกหลานที่เอาขวด
<laughs> กิ้งพี่น้องเอ้ย
อ่าแล้วก็
ม่วงตกแล้วพุ่นนะ
ขวดเด้อ
สองหมากเอาบ่
อ่าก็โอ้ขวดตัวนี้ตัวนี้มัน
โอ้ยม่วงซ้อใหญ่ใช่พี่น้องเอ้ย เอา
แล้วก็มีบวยเอ้ยมีบวงเนาะ
โอ้ย ทางมาพึ่งกระจ้องสิกินอย่างเดียวพี่สบายดีพี่น้องเนาะเอ้า
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องไปไปขึ้นเฮือนไป ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อต้องทั้งฟ้าทั้งฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเลยมาเลย
อึ๊บ
โอ้โห โอ้โหเยอะเลย
ฮึบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ เก็บทำน้องอะไรน้อง
น้อยหน่อยน้อยพี่น้องเนาะ หน่อยจูบ ฮึบอ้าวต้องได้ถ้วยบวงสวงชาม
เรียบร้อยปาดนี่พี่น้องเปียกพระของเพิ่นเลยแถวนี้เนาะ
เอา เนาะ น้องม่วงมันหล่นตุยมากินนี่เอาไว้กินกับข้าวยัดโบกคือสิแซ่บครับ
อืม
เนาะ
น้องบับบับเคยหลับฝากเลยซะเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งเครื่องให้น้องแล้วก็
<laughs> โดย อ่ะ
ดูว่ามันจังแจ้งบ่แจ้งอยู่บ่
นี่ได้ได้เลย ได้จะได้ตู้นี่ใช่
นี่พี่น้องเนาะบุญจะแนะนำสะพานบุญพี่น้องเนาะซื้อ อ่าถ้วย เห็นว่าทางครอบครัวอ้ายเพิ่นส่งหาบุญว่า
ถ้วยดิน
อ่าน้องบ่มีถ้วยบ่มีบ่วงบ่
โด
อืมตอนนี้มีแล้วบ่มีทีมงานเอาเข้ามาให้แล้วบ่ถ้วย
ยัง
ยังบ่
โด
อืมโอเคซะเนาะอันนี้ถ้วยเด้อ
เออ
สองสี่หกแปดสิบ สิบใบพี่น้องเนาะ
สิบใบ ตั้งหนึ่งสิบใบ
อืม หนึ่งสิบใบแล้วก็ติดข้าวติดข้าวรู้สึกว่ามีคนเอามาให้แล้วบ่
โด
ใครเอามาให้ เขาเสี่ยงบ่
เออ
เขาเสี่ยงโอ้คือกันเลยซื้อหานเดียวกันจังเลยพี่น้องเลย นี่ ขนมเด้อไว้ให้น้องกินเด้อ
โด
ขนม แล้วก็หวด ซื้อแต่หวดโมหนึ่งมีอยู่บ่
เออ
ฮะ
มวยที่
มวย
เออ
โมหนึ่งมีบ่โมหนึ่ง บ่ลูกโมหนึ่งหมอหนึ่งเขามีบ่
อืม
มีเนาะโอเค แล้วก็บ่วงเด้อ บ่วงนี่ สองสี่หก บ่วงสี่สิบอันเนาะ
โด
อ่าเอาไว้นี่แหละเป็นเนาะ โอ้โอ้ ปึ๊บ โอ้ผิวพันละบาทเลย เรื่องเด้อ พี่น้องเลย คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเย็นคักว่าอยู่สูงว่าอยู่จุดสูงเนาะ
โดยพอดีแหละประตูเพิ่นก็เปิดรับลมอย่างเดียวเลยพี่น้องเนาะบ่ได้ปิด
อ่า บ่มีประตูอัดบ่นี่ลูกบ่มีบ่
นอนกลางคืนก็บ่ได้ปิดบ่น้อง
อืม
ประตูนี่
บ่มีมันมันบ่ได้ปิดแล้วบ่มีเนาะเออเป็นได้สบายเป็นพี่น้องเนาะต้องถึงจะสอดผิดขึ้นทางนี้ก็ได้นะเนาะนี่ก็มีคันใดกันเนาะ
อืม อืมสามประตูเพื่อนเราสี่ประตูใหญ่เลย
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดนี่เฮือนนี่พ่อเจ้าบ่
ห้าตัวนี้พี่น้องเนาะปิดประตูไว้อยู่
เจ้าเกิดมาเฮือนหลังนี้นี่มีแล้วบ่แต่ก่อนอยู่ไสสรุปแต่ก่อนอยู่ลุ่มพุอ๋อเสากระเดอยู่ลุ่มพุอ๋อแล้วก็ย้ายขึ้นมานี่
เมีย ผู้ลูกเจ้าไหน
อิหยังเกาะ
อาเจ้าบุกบุก
แม่จะว่าหยังฮะเอ้าแม่เจ้าเว้าภาษาลาวเทิงเจ้าก็บ่เข้าใจบ่ฮะ
เจ้า ไปเจ้าโอเค
ฮะ
เมียไหน
แม่เจ้าเว้าภาษาลาวเทิงนี่เจ้าเข้าใจบ่
ไปตั้งจุอันปเจ้าเมียนะ
เราว่าแนวใดเราว่าจั่งใดอ๋อเราเราคล้ายๆว่าเราแปลบ่ได้เนาะ
แปลเป็นลาวบ่ได้แต่เว้าได้ฟังเข้าใจเนาะ
อืม เออ
ทางน้องเพิ่นก็
บ่เอื้อยเจ้าเว้านำเรานี่แปลภาษาลาวนี่ได้บ่บ่ได้เนาะแต่ว่าฟังออกเนาะ
เออ เออ
อืมบัดเวลาเจ้าเว้ามานะเราฟังบ่เข้าใจบาดนี้นะ
จนเข้าใจตรัก
ตรัง
ตะดังแปลว่าหยังลูก
บ่มีบ่
เออตรัก
ข้อยบ่รู้ตะดังบ่รู้เนาะ
อืม
เอออ๋อสาวพี่น้องมันก็งานใหญ่แล้วสบายเนาะบ่ได้แต่อีหล่าแล้วนี่เนาะคะแนนแต่อีหล่าเพิ่นเว้าได้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มผ้าแพรก็มีส่ำนี้บ่
เออ
เจ็ดคนนี่ตุ้มนำกันมื้อนี้จักผืนมีจักผืนผ้าห่ม
สี่
สี่ผืนอ๋อบัดข้าวสารนี่สะลูกข้าวกินเด้ซะมีแต่ส่ำนี้บ่
เออ
บัดเบิดนี้เด้ซะ
เออในหนูเอาใน
บัดเบิดนี้ไปเอาไสมาลูก
ในเดาหนูเอาแง่
บ่
เอาให้
บ่บัดสมมุติว่ากินเบิดนี้นี่สิไปเอามาอยู่ไสบัดนี้
ไปหาไปขอชาวบ้าน
ไปขอชาวบ้านไปขอกินนำเพิ่นนี่บ่
โดย
อืม
เอาสิเจ้าบ่ได้มีไร่มีนาเฮ็ดบ่เว้ย
บ่มีไร่มีนาบ่
มีมีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีสวนไร่ก็มีบ่
บ่มีอ่ะ
อ้าว
อืมมีแต่ที่ดินพอได้อยู่ได้เช่าเนาะ
มีแต่ขี้ดินปลูกเรือนนี่เนาะ
อืม
อ๋อ เบิดข้าวคือไปหาขอชาวบ้าน ข้าวกระสอบนี่จะไปขอมาบ่นี่ นี่
โดย
ไปขอมาบ่
โดย
โอ้ได้หลายเติบเนาะ
โดย
เออไปขอนำบ้านในเมืองในบ้านบ้านอาดอนนี่บ่หรือว่าไปไกลกว่านี้ก็ไป
บ้านแกงหลวงสะคอน
บ้านแกงหลวงก็ไปขอ
โดย
อืมถือกระสอบข้าวไปว่าจั่งใดขอข้าวแหน่เด้อประมาณนี้บ่
โดย
หรือว่าไปขอนำพี่น้องบ่แม่นพี่น้องก็ขอได้บ่
ขอได้
อืมไผเป็นคนไปขอน่ะ
แม่
แม่โอ้พอได้แต่ยามคะแนนแต่ยามนี้พอได้แต่หน่อไม้เนาะ
โดย
หาหน่อไม้ขายบ่
ขาย
ขายอยู่บ่จักเพิ่น
ได้หลายแล้วขาย
ได้หลายแล้วขายเนาะ
โดย
อืมอืมๆโอ้ยเนาะโอ้ถือว่าสุดๆอยู่ได้พี่น้องเนาะครอบครัวนี้ก็ได้อ่ามีคนเข้ามาถ่ายหาเจ้านี่มีบ่แต่ดนมานี่มีบ่
มี
มีอยู่เนาะ
โดย
อืมอืมขาดเสาหลักของครอบครัวอีกพี่น้องขาดพ่อแต่กี้ยังว่ามีแต่พ่อไปหารับจ้างเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้บ่มีไผไปแล้วบัด
บ่มี
อืมแม่นี่เลาก็เคยไปบ่รับจ้างไปบ่
ไป
ไปกันเจ้าก็เคยไปบ่
ของ
เอาน้องบ่ไปอยู่บ่รับจ้าง
บ่
บ่ไป
ก็บ่เอาส่ำนั้น
เขาบ่เอามันน้อยเนาะ
โดย
เออสิบสามปีเราก็โตน้อยๆเลยพี่น้องเนาะ
อายุน้องว่าจักปีแล้วบ่เบิ่ง
สิบสาม
สิบสามปีเนาะ
อืมแต่ว่าคนเป็นคนคิงบางหางน้อยพากันแต่ตับๆไป
เอ็ด
เอาซะเนาะเดี๋ยวมันสิเอาหลายยายห่างพี่น้องมื้อหน้ามาได้วุฒิสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดย
มีแต่ว่าข้าวของอ่าที่บ่าวบุญซื้อมาให้นี่บ่แม่นเงินบ่าวบุญเด้อเป็นเงินทาง เอฟ ซี เนาะทางลุงใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้อเพิ่นเห็นเบิ่งคลิปแล้วก็อยากให้บุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เจ้าเด้อฝากให้หลานยกมือขึ้นขอบใจเพิ่นได้ว่าเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เด้อ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อลุงเด้อ
ใจเด้อลุงเด้อ
ที่ซื้อถ้วยบวงมาให้
ที่ซื้อถ้วยบวงมาให้
ขอให้พ่อลุง
ขอให้พ่อลุง
อยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บให้บ่ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้ให้บ่มี
ให้เจริญเจริญเด้อ
ให้เจริญเจริญเด้อสาธุ
สาธุ โอ้
สาธุเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้า
อ๋อนกงามเลยเนาะ
โดยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวบุญจะเอาซอยเรืออีกเบื้องต้นอีกพี่น้องกันเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวนะบ่าวบุญสารวันเด้อซอยเรือเจ้าห้าสิบพันเด้อ
โดย
เอาไว้ซื้อบักพริกปลาแดกเป็นนัวเด้อ
โดย
เอาเอาลูกอ่ะ
ขอบใจ
โดยโดยบ่เป็นหยังซอยๆกันพี่น้องโอ้มายามฝนลงฟ้าห้องสำหรับพี่น้องเนาะอ่า โอ้ยสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเอามีแต่สู้ๆเอาเด้อลูกหลานเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อหน้าน่ะบ่าวบุญสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ไปทางเฮาก็ได้พี่น้องเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เอา
เออไปสักสบายดีพี่น้องแน่สบายด
อึ๊บไปเนาะ
ี
สบายดี
ขอบใจทางน้องเพิ่นเลยกับทางแม่เนาะ
เออ
ไปรอบหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเนาะ
มาพากันเบิ่งกันเด้อบัดนี้ไปบอกเคยลาลงก่อนเจ้า
<laughs> ไปทางเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อโตมันสิบ่ถึกอันฝนสิบ่ถึกไม้ประตูเอ็ด
บัวนี่เป็นไงเนาะ
อือ
อืมไม่รู้เนาะ
โอ้ยสิล่มเอาพี่น้องเนาะ
ไปเอาคนลาลงก่อน
เอ้ยเฮ้ยอึบค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อโอ้ยลองย่างมาอยู่บ่บุญฮะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
เอออย่างรู้แล้วถึงอยาก
ป๊าดโธ่ฟ้าแม่เลื่อมแล้วพี่น้องเนาะไปทางเฮาก็ได้เนาะ
พี่น้องกันเนาะก็มาเยี่ยมยาม
เอ้า นี่แหละบ้าน
เอา
ช่องเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ
ทาง ดาด้าเนาะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลำลาพี่ลาน้องก่อนก็แล้วกันพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเนาะฟ้าลมฝนตกมาแล้วทางเฮาก็ย่านๆแน่เนาะเพราะว่าทางบ้านทางบ้านเฮาหรือว่าทางลาวนี่สายล่อฟ้าบ่ค่อยมีพี่น้องเนาะอ่าจะมีแต่ในลักษธานีใกล้ลักษธานีแล้วก็ปั๊มน้ำมันเนาะหรือว่าบ้านเฮือนบางหลังเพิ่นก็ใส่อยู่พี่น้องหลังสูงๆงามๆใหญ่ๆเนาะอ่าบ่คืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นเนาะพี่น้องมีสายล่อฟ้าก็สิบ่ย้านปานใดเนาะอันนี้ก็บ่มีสายล่อฟ้าตาย้านนะพี่น้องเนาะแฮงอยู่ใต้ต้นไม้ซ้ำเอ้าเว้ากันหลายแยกกันห่างไปก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเนาะไป